กับข้าวเยอะมากเลย
เอาไหนครับ ครับ ขาครับเชิญครับพี่เชิญ
จ้า
พี่ถามได้เลยนะครับว่าคืออะไร
จ้า
จะได้ไลฟ์สดให้ผมด้วย
จ้า ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเช้าจอมทองนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้8 โมงเช้านะคะ ของขายเยอะมากเลยค่ะ เพื่อนๆตามเราไปชมเลยนะคะ ว่ามีอะไรขายบ้าง
ว่างไหมเล่าให้ฟังทำ7 ชั่วโมง ทอดน้ำมันอีก3 ขวด นะเสร็จปุ๊บลงทุนไปเป็ดเสร็จ1,400ขายได้14
คนเยอะนะคะ
ถุง10 ถุงแล้วก็ถุงสุดท้าย2 ถุง200เอาลดให้เขาไป20เหลือ180นั่นแหละได้กำไร 180ได้กำไร180ก็ไม่ขาดทุนเก่งว่าล่ะแต่ยังคิดค่าน้ำมัน
เจ๊เอาแตงโมให้หน่อย
เดี๋ยวเราจะเริ่มไปเดินไปจากข้างหน้าเลยนะคะ เพื่อนๆ ตามเราไปชมนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ตลาดเช้าจอมทองค่ะ ของขายเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ คนเดินก็เยอะนะคะ ตอนเช้าๆ ผลไม้ขายดี เพื่อนๆตามไปชมเลยนะคะ ถุงละ20ทอดค่ะ
น้ำดอกไม้มาค่ะ เอา60 บาทค่ะลองเลย
วันนี้ขายถูกเลยพี่ดูดฝุ่นมุ้งลวดครับ
อันนี้เกาเหลาเลือดหมู เกาเหลาเลือดหมูน่ากิน ขาหมู ขาหมู ตอนเช้าๆคนเยอะนะคะ
ถ้ามาสัก5 โลเอาไปสัก 10
อะไร10 บาท20อะไรนะครับอะไรไหมครับ
ได้หมดครับผมไหนฮะ แกงได้หมด ทอดก็ได้ถ้ามีน้ำมัน
น้ำมันไม่ว่าไม่มีฟันแท้ดิ
น้ำมันก็ทอดได้ถ้าไม่มีน้ำมันก็เอาไปต้มน้ำ
ถุงเท่าไหร่จ๊ะ
ถุงเล็ก25ค่ะ
เอาให้ถุงหนึ่งถุงเล็กค่ะ ขายถึงกี่โมงเนี่ย อ๋อ10 โมงใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ จ้า ขอบคุณนะคะ ส้ม มะม่วง
อร่อยเลยอร่อย
อร่อยอร่อยคนก็เยอะค่ะ
อยากกินไหมนะแม่แก อะไรอ่ะ180มันคืออะไรอ่ะ ส้มลิ้นอร่อยมากเลย
ทุเรียน ทุเรียนหมอนทอง โอ้ กับข้าวเยอะนะคะ อันนี้อะไรเนาะขนมจีน
ขนมจีนน้ำยาแม่ยุพินค่ะ
อ๋อจ้า
ตลาดจอมทอง
จ้า
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยใช่ไหมคะ อย่างนี้ต้อง
เจ้านี้เจ้าเด็ดจอมทองค่ะ
อ๋อเหรอ อย่างนี้ต้องเอาถุงหนึ่งค่ะ
ค่ะ ต้องลองนะคะ
จ้า
เอาน้ำยาอะไรจ๊ะ
น้ำยาเหมือนที่เขาอ่ะก็
ของหนูผสมกันนะ
ใช่เอาเหมือนเขาเลย
นี่ก็ไม่ใหญ่เซ็กๆนะ
ขนมจีน น่ากินอ่ะ เท่าไหร่จ๊ะ
35ค่ะ
จ้า โอเค วันนี้คนเยอะเนาะ คนเยอะทุกวันใช่ไหมหรือว่า
เสาร์อาทิตย์ก็เยอะกว่านี้
อ๋ออะ
ถ้าเสาร์อาทิตย์เยอะ
อ๋อถ้าเสาร์อาทิตย์เยอะกว่านี้วันนี้วันศุกร์เนาะ จ้า <laughs> วันนี้คนเยอะนะคะ <laughs>
ยังไม่ตื่นจากที่นอน
130
น้ำยามาจาก บ้านเรา100 กว่า ร้อยนะแต่มันได้ เรื่องแบงก์ปลอม
จริงร้อนๆเลย
แล้ว ตัวนี้มันมีน้ำยาใส่เสร็จเลยเรียบร้อยต้องใช้งานประมาณ
อันเล็กใหญ่ครับ
เท่าไหร่
รับรองว่า
อันนี้อะไรอะแกงขี้เหล็กเหรอ แกงขี้เหล็กน่ากินจังเลยอะ
แปลว่า
อ้าวใครผิดเนี่ยผมไม่ได้ผิดนะเนี่ย
เงินดอลลาร์ เงินเยน เงินหยวน เงินอังกฤษเงินยูโรนะ เงินฟรังก์สวิส เงินมาร์กเงินอะไรต่างๆ
โอ้คนเยอะ
ไม่ทอนตังค์อีกต้อง770ไม่ทอน870 ซี่โครงหมูค่ะ หมดแล้วหมดเลย
แล้วหมดเลย
แกงไก่หน่อไม้ดองเหลือถุงเดียวสุดท้ายนะคะ
ข้าว
นี่
เอาอะไรดีเนาะ
ขายพ่อค้าด้วยเข้าผิดร้าน
โอ้เหรอ
ทางนี้นะครับร้านนี้เลย
โอเคโอเค
ติดเซเว่นนะครับ
พ่อค้าน่ารัก <laughs> มีอะไรแนะนำบ้างอ่ะ
วันนี้เหรอครับ วันนี้มีกุ้งอบวุ้นเส้นหม้อดินครับ
โอ้
ครับ แล้วก็จะมีไก่น้ำมันหอย มีหมูกรอบผัดพริกเกลือ
โอ้
ปลาเก๋าผัดขึ้นช่าย
เหรอเอาอันนี้อะไร
อันนี้ไก่น้ำมันหอยครับ
โอ้เอาผัดไก่ให้ถุงนึงละกัน
อุ้ยซื้อด้วยเหรอ
จ้าซื้อดิ
น่ารักน่ารักน่ารักปกติคนไลฟ์ก็จะแบบไม่ได้ซื้อ
อ๋อเหรอซื้อหน่อยซื้อหน่อยช่วยพ่อค้า เท่าไหร่จ๊ะ
50 บาทเองครับ
จ้า
ขอบคุณนะ ขอให้ยอดไลค์ขึ้นเยอะ
ขอบคุณค่ะพ่อค้าแม่ค้าที่นี่น่ารัก
ขอบคุณครับมีปลากระพงสามรสมีกุ้งซอสมะขามไร้หมดเลย
อันนี้ต้มยำปลาทูจ้า โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมชอบให้คุณยูทูบเบอร์ไลฟ์
ค่ะค่ะ ของกินเยอะนะที่เนี่ย
เนอะคนเยอะฮะ
จ้า จ้าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคร
ค่ะขอบัคุณค่ะ
บ
อันนี้อะไรเนาะซุปหน่อไม้
สวัสดีครับ
โอ้อันนี้โจ๊ก
ที่เขาไปนานๆไง โจ๊กไหมครับสั่งได้เลย
โจ๊กหมู จ้า เต้าหู้
อันนี้ไม่ใส่น้ำตาลใช่ไหมไม่ใส่น้ำตาลสองหรือไม่ใส่น้ำตาลหนึ่ง เอาดีๆนะ
น้ำเต้าหู้
เพราะทุกทีไม่ใส่น้ำตาลแค่ ใส่น้ำตาลสอง
โหปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ทำอะไรกันเลยทีนี้แม่ก็ยื้อแม่ก็ยื้องานการต้องทำกันเลยว่าค่ะ
แป๊บเดียวทำงานได้จบก่อนไปรออยู่ใจว่างเลย
หมูไม้ละ5 บาท ตลาดเช้าจอมทองของขายเยอะมากเลยนะคะ มีทั้งผักทั้งผลไม้ทั้งเสื้อผ้า กับข้าว เยอะจริงๆ
เอาอะไรบ้างจ๊ะ
อันนี้อะไรเนาะ
ทอดมันให้สิ
อ๋อทอดมัน ก๋วยเตี๋ยว อันนี้ น้ำพริกปลาทูผัดไทย ผัดไทยน่ากินมากเลยค่ะ ของขายเยอะมากเลยอะค่ะเพื่อนๆ ข้างในนี่จะเป็นตลาดสด ของขายเยอะ กล้วย
เลือกได้นะครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็พาเพื่อนๆ มาชมบรรยากาศตลาดเช้าจอมทองนะคะ ของขายเยอะแล้วก็คนเดินเยอะค่ะเพื่อนๆ วันนี้ เรามาหาซื้อของกินที่ตลาดเช้า วันนี้ได้ของมาไม่เยอะ นะคะได้ขนมจีนแล้วก็ได้กับข้าวมาค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆแค่นี้นะคะ โอ้โห คนเยอะค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ